นะครับ หลังจากแนะนำเสร็จเรียบร้อยก็จะขอโอกาสประกอบพิธีอันเป็นมงคลแก่เราท่านทั้งหลาย เนื่องจากว่าสถานที่แห่งนี้เป็นที่ครับ ท่านนายก องค์การบริหารเป็นรองผู้การกองการแพทย์ทางเลือกท่านศรีไพร
เรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดที่เคารพท่านนายกสืบสิทธิ์และนิยมพงศ์ ท่านนายอำเภอจตุรพักตร์พิมาน ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน ท่านสาธารณสุขอำเภอจตุรพักตร์พิมาน ท่านผอ.กองการศึกษา องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านอธิบดีวรเชษฐ์ ท่าน เป็นประธานสภาวัฒนธรรม
การพระพรหมวชิระโสภณ ที่ปรึกษาคณะเจ้าคณะภาค10พระครูสุธีรานุวัฒน์ธีรนุวัฒน์ ธีรยาโน เปรียญธรรม3พระครูวินัยทรสยามกิจธรรมเจ้าวาดวัดป่าดอนดู กับเรียนท่านนายกโคกล่ามประธานคณะกรรมการประสานงานโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลอำเภอจตุรพักตร์พิมานรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพ กลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดปี 2567 เป็นโครงการในระยะที่ 1 อบรมพัฒนาศักยภาพวิทยากร อำเภออารยเกษตรด้านสุขภาพวิถีธรรมวิถีไทยขยายผลการแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูง โดยวิทยากร จากกองการแพทย์ทางเลือกกรมการแพทย์แผนไทยการแพทย์ทางเลือกในวันนี้ จากสถานการณ์โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงซึ่ง เป็น ในทั่วโลกกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างยิ่งในเขตอำเภอจตุรพักตร์พิมานของเรามีผู้ป่วยเบาหวาน 5,415 คนผู้ป่วยความดันโลหิต 8,108 คนและคิดเป็นอัตราป่วยอยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 ต่อแสนประชากรดังนั้นโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอจตุรพักตร์พิมานจึงได้ตระหนักถึงความสำคัญของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเกี่ยวกับการดูแลตนเองเพื่อให้ห่างไกลโรคเบาหวานความดันโลหิตสูงประกอบกับเป็นนโยบายหลักขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ที่ให้การดูแลสุขภาพประชาชนกลุ่มเสี่ยงไม่ให้เกิดผู้ป่วยรายใหม่ พร้อมบูรณาการเพื่อเสริมสร้างพลังจิตใจในการป้องกันและควบคุมโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นจึงได้จะทำโครงการครั้งนี้ขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์ ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้ความเข้าใจสามารถปฏิบัติตามหลัก3ส 3ป 1น และวิธีป้องกันและควบคุมปัญหาสุขภาพและคุณภาพชีวิตอื่นๆ 2 สามารถนำรูปแบบการดำเนินงานต้นแบบการสร้างสุขภาพวิถีธรรมวิถีไทยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำไปใช้จริงได้จริง 3 ลดอัตราการเกิดโรคติดต่อเรื้อรัง ในกลุ่มเสี่ยงและลดอัตราเกิดโรคแทรกซ้อนในผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูงและปัญหาสุขภาพและคุณภาพชีวิตอื่นๆ 4 ลดปริมาณการใช้ยาในโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูง 5 ลดค่าใช้จ่ายในการดูแลสุขภาพผู้ป่วยครอบครัว และชุมชนเพื่อให้กลุ่มเสี่ยง ประชากรกลุ่มเป้าหมาย โดยเน้นที่พัฒนาศักยภาพแกนนำในการ สามารถนำความรู้นำไปใช้ในการพัฒนาตนเองและกลุ่มประชากรเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก่อนเพื่อลดอัตราเกิดโรคเรื้อรังรายใหม่ในการจัดโครงการครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากเงินบำรุงของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งและจากกองทุนหลักประกันสุขภาพตำบลต่างๆที่รองรับในการขยายโครงการนี้ไปสู่โครงการในระยะที่2และระยะที่3ต่อไปโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือ วิทยากรในระดับอำเภอ โดยท่านนายอำเภอจตุรพักตร์พิมานจากสำนักงานอำเภอ จากสาธารณสุขอำเภอจตุรพักตร์พิมานจากโรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน เจ้าหน้าที่ สาธารณสุขเทศบาลอบต.ผู้นำชุมชนอสม.และภาคีเครือข่ายและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง12แห่งรวม90คนวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพกลุ่มเสี่ยงเพื่อป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดปี 2561
ดร.นายแพทย์ฤทัยสุขสุข กรรมการที่ปรึกษานโยบาย สุขภาพดีวิถีใหม่วิถีธรรมวิถีไทยวิถีเศรษฐกิจพอเพียง ท่านร้อยตำรวจหญิง อรุณีอินทรมณีนายอำเภอ จตุรพักตร์พิมาน ท่านสจ.สุนทรวงศรีมี ท่านสจ.คำศรีสืบเมืองซ้าย ท่านเลขาทรงศักดิ์ เลิศลำหวานเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน นายแพทย์สุพัฒศักดิ์พันศิลา ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจตุรพักตร์พิมาน ตัวแทนจากทางสสจ.นะฮะ จากท่านผอ.อภิสรวรรณคำวัฒน์ผอ.กองสาธารณสุขนะครับไม่ใช่ผอ.กองการศึกษานะครับ เมื่อกี้ท่านนายกพิชิตหอมเพิ่งเปลี่ยนตำแหน่งให้ท่านผอ.อำผม ท่านประธานวัฒนธรรมอำเภอจตุรพักตร์พิมาน คุณอาพิทวีวรเชษฐ์ แล้วก็เพื่อนผมนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอท่านแสงมณีมงคลชูครับผมเรียนหนังสือมาด้วยกัน ท่านประธานกกอท่านผอ.รพ.สต.ทุกท่านท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้าน ท่านอสมท่าน วิทยากร จากมูลนิธิ อุทัยสุขสุขกองการแพทย์ทางเลือก องค์การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกและผู้เข้าอบรมทุกท่านโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในเขตอำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดในปี 2567 โครงการระยะที่ 1 อบรมพัฒนาศักยภาพ วิทยากรอำเภออารยะเกษตรด้านสุขภาพดีวิถีธรรมวิถีไทยขยายผลการแก้ไขปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงในวันนี้นะครับ การจัดในวันนี้ จัดโดย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอจตุรพักตรพิมานซึ่งเป็นแม่งาน ใช้คำว่า โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเป็น ตอนนี้เป็นส่วนหนึ่ง ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด เรา อบจ.ร้อยเอ็ดใช้คำว่าเรามีภารกิจในการ ดูแลพี่น้องประชาชน ครอบคลุมเกือบทุกด้าน แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมานี่ ภารกิจที่พี่น้องประชาชน เห็นชัดที่สุดก็คือ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านถนนหนทาง ด้านแหล่งน้ำด้าน กิจกรรมสวัสดิการต่างๆแต่ว่าอบจ.ร้อยเอ็ดเรามีกองสาธารณสุข ที่ใช้คำว่าที่ดูแลด้านสุขภาพแต่ภารกิจในอดีตที่ผ่านมานี่ อาจจะยังไม่มีความชัดเจนในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน แต่ว่า หลังจากมีการถ่ายโอน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลมาอยู่ในสังกัดของอบจ.นี่ เรามีภารกิจที่มีความชัดเจนมากขึ้น ในการดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชน เราได้รับมอบหมายแล้วก็พูดคุยกัน กับ สาธารณสุขจังหวัดท่านดร.นายแพทย์สุรเดช ชวเดชนะครับก็เราพูดคุยถึงแนวทางในการทำงาน ร่วมกัน หลายสิ่งหลายอย่างในช่วงแรกๆใช้คำว่าอาจจะมีความติดขัด ในด้านการทำงานกันอยู่บ้างเพราะแนวทางด้วยความที่ยังกำหนดไม่ชัดเจนว่าใครจะทำหน้าที่อะไร แบบไหนอย่างไรบ้างเดี๋ยวขอเชิญนั่งก่อนเลยครับช่วยกันแก้ช่วยกันทำงาน โดยยึดหลัก เอาพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งตอนนี้นี่เรามีเจ้าหน้าที่พันกว่าคน ประมาณ 1,300 1,400 ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่มีมากที่สุดนี่ก็คือเจ้าหน้าที่ที่สังกัดในกองสาธารณสุข คือเราคนที่เป็นปัญหา และหนึ่งคนที่อยู่บางทีอยู่อาจจะมีสุขภาพที่ไม่ดีด้วยซ้ำไป แต่ว่าในช่วงระยะเวลา1 ปีเศษๆหรือ2 ปีที่ผ่านให้อบจ.ร้อยเอ็ด เป็นทุกอย่างในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่ผมคิดและตั้งใจทำ และตอนนี้นี่ถามว่าโครงสร้างพื้นฐาน กิจกรรมต่างๆด้านสวัสดิการต่างๆเราก็ทำหน้าที่ทำอย่างมันอย่างเต็มที่ เราได้รับโอกาส ในการมาดูแลสุขภาพ พี่น้องประชาชนทั้งจังหวัด ซึ่งถือว่าเป็นเกียรติและเป็นความภาคภูมิใจของอบจ.ร้อยเอ็ดนะครับ หลายจังหวัดยังไม่รับโอนมาเพราะเขามองว่าเป็นภารกิจที่ยังไม่มีความชัดเจนในการทำงาน หรืออาจจะมองถึงขนาดว่าไม่รับโอนมาเพราะเป็นภาระ ในการที่จะต้องดูแลรพ.สต.แต่ว่าอบจ.ร้อยเอ็ดผู้บริหารเจ้าหน้าที่ทุกคนสมาชิก อบจ.นี่ครับเราทุกคนเห็นตรงกันว่าภารกิจครั้งนี้นี่เป็นภารกิจแห่งความภาคภูมิใจ ในการที่จะต้องดูแลสุขภาพของพี่น้องประชาชนนี่คือสิ่งที่เราทำมาแล้วอย่างที่ผมได้นำเรียนไปว่าเราตั้งใจอยากให้อบจ.เป็นทุกอย่างในชีวิตประจำวันของพี่น้องประชาชนร่วมกัน มีเจ้าหน้าที่และที่สำคัญคือเรามีสมาชิกที่เข้าใจ ในการทำหน้าที่ทำงาน อบรมที่จะเป็นประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราได้วิทยากร ที่ดีจากมูลนิธิอุทัยสุขครับและวิถีเศรษฐกิจพอเพียง กลายว่าผมเองก็เพิ่งได้ยินคณะกรรมการชุดนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากครับพัฒนาศักยภาพวิทยากรอำเภออารยเกษตรด้านสุขภาพดีวิถีธรรมวิถีไทย ขยายผลการแก้ปัญหาโรคไม่ติดต่อเรื้อรังโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงณบัดนี้ครับ